กอง Dahon ทั้งหมดเลยนะครับผมกอง Dahon ทั้งหมดเลย เอาไว้แบบซื้อไปให้ลูกนะครับ ซื้อไปให้ลูกไปให้หลานนะครับ มีสำหรับแบบผู้ชายแบบผู้หญิงนะครับผม ได้อะไรมีทั้งจิ๊บมีทั้งฮัมเมอร์มีทั้ง Dahon นะครับผม ก็นั่นได้เลย ดีมาเจอ BMX นะครับ BMX สำหรับมันเยอะมากจนแบบทำไม่ทันนะครับผมทำไม่ทัน อยากเข้าไปมุดดูไปแงะไปแคะไปแกะไปเกานะครับผม วันนี้ก็มีจักรยานมากมายนะครับผมก็มาอัปเดตเหมือนเดิมนะอัปเดตเช่นเคยนะครับผม จักรยานก็จะมี หลากหลายสไตล์นะครับผมจักรยานพวกโซนข้างหน้านี้ก็จะเป็นจักรยานทั่วไปนะครับผมจักรยานทั่วไปจักรยานแม่บ้าน จักรยานแม่บ้าน ราคา ต่อรองพูดคุยกันได้นะครับผมมี ทั้งเป็นแบบเหล็กมีเกียร์ไม่มีเกียร์อลู มีเกียร์ไม่มีเกียร์นะครับผม สามารถ มาดูกันได้เลยนะครับผม สภาพดีๆหน่อยแล้วก็มีราคาอาจจะ พูดคุยกันได้นะครับผม อย่างนี้ก็เป็นจักรยาน126 นิ้วอันนี้ก็20 นิ้วนะครับผมอันนี้เป็นแบบเหล็กนะครับผมแบบมีเกียร์นะครับผม116 นิ้วนะครับผม20 นิ้วนะครับ ชอบคันไหน capture หน้าจอทักมาที่ Jbike มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม ตอนนี้ยังมีของไหมตอนนี้ พอหาของได้ไหมราคาเท่าไหร่ยังไงก็ของก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็น20 นิ้ว อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะครับโซนด้านหลังก็อยู่ตรงนู้น ไม่ได้มานานนะครับไม่ได้มานานโควิดระบาดก็เลยแบบว่า ไม่ได้มาอัปเดตจักรยาน ที่ J-Bike นะครับผมก็ต้องขอโทษนะครับผมสำหรับ FC กันทุกคนนะครับผมอย่างคันนี้ก็ 4,000 นะครับผม เป็น เหล็กนะเป็นเหล็กนะครับ 4,500 นะครับผม 2,500 4,500 4,500 4,000 นะครับผม พอดีโควิดระบาดก็เราก็ต้อง safe zone นะครับพอดีวันนี้ได้มา ดูอัปเดตสินค้าให้กับ FC ทุกคนนะครับจักรยานแม่บ้าน 3,000 นะครับผม 3,500 นะครับผม อันนี้เลย ชอบคันไหน capture หน้าจอทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับที่ J-Bike นะครับผมทักไลน์กันเข้ามาได้เลย จักรยานก็จะมีหลากหลายแบบหลายชนิดนะครับผม มีทั้งมันแบบ แม่บ้านใส่ตะแกรงหน้าเด็กปั่นไปไหนมาไหนได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โคโมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น touring นะครับผม touring อย่างนี้ก็ 4,500 ครับผม ราคาพูดคุยราคาต่อรองได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น touring ที่มีตะแกรงมีอะไรเงี้ยนะครับก็จะสบายๆนะครับผม ปั่นสบาย ประมาณนี้ J-Bike โอเค อันนี้ก็จะเป็นจักรยาน สำหรับเด็กนะครับผมจักรยานเด็ก เอาไว้แบบซื้อไปให้ลูกนะครับซื้อไปให้ลูกไปให้หลานนะครับมีสำหรับแบบผู้ชายแบบผู้หญิงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ ผู้ใหญ่หน่อยนะครับผม สนใจตัวไหน capture หน้าจอมาคุยกันได้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีแบ่งเป็นโซนๆนะครับผม อันนี้ก็จะเข้ามาแล้วพอดีช่วงนี้กำลังปรับปรุงร้านใหม่นะครับผมกำลังปรับปรุงร้านใหม่ J-Bike นะครับ ปกติก็ใหญ่กว่าเดิมอยู่แล้วนะครับผมก็ใหญ่เพิ่มไปขึ้นโซนฝั่งโน้นก็จะเป็นเหมือนกับซ่อมบำรุงนะครับผมอย่างนี้ก็จะเป็น จักรยานพอดีว่าต้องขยับเข้าขยับออกนะ ก็เลย ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับผมก็สนใจตัวไหน เขาเรียกอะไรมีทั้งจิ๊บมีทั้งฮัมเมอร์มีทั้ง Dahon นะครับผม ก็นั่นได้เลย สนใจตัวไหน capture หน้าจอแล้วก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะทางเพจ ทาง JJ J Bike นะครับผม อย่าง Dahon ตัวนี้ 8,500 นะครับผม 8,500 Dahon ตัวนี้ก็ 8,500 8,500 นะครับ นี่ Dahon นี้ 7,500 นะครับ 7,500นี่เชฟโรเลตก็อยู่ที่ 4,500 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจักรยาน 20 นิ้วนะครับผม 4,500 4,500 แบบมีเกียร์ 6 เกียร์ 7 เกียร์นะครับผมนี่ใจแอนสำหรับเด็กนะครับผม ครั้งก่อนเขาบอกว่าถ้าเกิดถูกหวยนะ โอเค พอดีมาเจอ BMX นะครับ BMX สำหรับ คนที่ถามหากันมาเยอะพอสมควรนะครับที่ดูช่องผมแล้วนะครับ หรือช่องไหนก็ได้นะครับถ้าเจอแบบอยากได้ BMX นะก็มาดูได้เลยนี่ 9,500 นะครับผม BMX 9,500 ครับ คันนี้ก็ยังรอเลยเป็นของ GT นะครับผม BMX GT นะครับผม ผู้อยากได้ BMX แบบนั้นแบบนี้หาไม่ได้เลยหาไม่เจอเลยก็มาดูนี่เลย นี่ก็จะเป็นแบบประมาณแบบ20 นิ้ววินเทจละ แบบพับได้แบบพับไม่ได้นะครับผมก็มีมินิ มีคันสวยๆเยอะเลยนะครับมีคันสวยๆเยอะเลย เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปดูฝั่งโน้นนะครับผมแล้วก็ไปดู จักรยานหล่อๆสวยๆนะครับผมนี่ ขาไก่นี่เต็มเพียบเลย นี่20 นิ้วพับได้นะครับผม มันเยอะมากจนแบบทำไม่ทันนะครับผมทำไม่ทันอยากเข้าไปมุดดูไปแงะไปแคะไปแกะไปเกานะครับผม อันนี้เบนคี่ เบียงคี่นะครับผมเบนคี่เป็นภูเขานะ ข้างในเพียบเลยนะมีอันนี้กอง Dahon ทั้งหมดเลยนะครับผมกอง Dahon ทั้งหมดเลย ตระกูล Dahon อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ Dahon คันนี้ก็สวยนะครับ Dahon นี่ Dahon เนี่ยคันนี้สวยนะ ดาดี้ดาดี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฮัมเมอร์นะครับผม ฮัมเมอร์ทั้งหมดเลย20 นิ้วนะ20 นิ้วสวยๆนะครับผม พอดีก่อสร้างครับแล้วก็มีฝุ่นพวกอะไรเงี้ยมัน พัดเข้ามาเยอะมันก็เลยทำให้แบบสกปรกนะครับผมแต่ถ้าเอาไปขัดเอาไปล้างเอาไปแคะเอาไปแกะเอาไปเกาฮะ กลับมาสวยหรูนะครับผมได้เลย